สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wisdom Variety กับตอนที่ชื่อว่า วิธีเอาชนะความกลัวผีโดยดังติน หลายคนกลัวผี แม้คุณไม่เคยเห็นมันก็ตาม หรือแม้กระทั่งสักวันหนึ่งคุณก็ต้องตายและกลายเป็นผี บางสถานที่ที่น่ากลัวเช่นบ้านร้าง อาจจะไม่มีผีในที่นั้นๆ แต่ก็เป็นเรื่องเล่าหรือจากการปรุงแต่งในความคิดของเราเอง จากเรื่องราวที่เคยฟังมาว่าผีน่ากลัวอย่างนั้นอย่างนี้ ทางผู้อ่านจึงมองว่าความกลัวผีมีทั้งมาจากความน่ากลัวของตัวผีเอง และมาจากการปรุงแต่งของเราทำให้การมองและความรู้สึกนั้นเกินจริงจนทำให้กลัว ในคลิปนี้เรามาดูกันว่าคุณดังตินจะถ่ายทอดวิธีการเอาชนะความกลัวผีได้อย่างไร ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้หรือเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามช่องเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรานะครับ ก่อนที่รับชมคลิปขอขอบคุณบริษัท เค เค สยามผู้จำหน่ายตู้น้ำดื่มและเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญที่สนับสนุนคลิปนี้นะครับ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ วิธีเอาชนะความกลัวผีโดยดังตริน บางคนหาวิธีเอาชนะความกลัวผีกันทั้งชีวิต ทั้งที่ไม่เคยเจอผีสักตัวเดียว ตรงกันข้าม บางคนเคยปากกล้าท้าทายลบหลู่ดูถูก ยืนยันมั่นใจสุดชีวิตว่าผีไม่มี แต่สุดท้ายพอเจอดีเข้ากับตัว ก็กลัวลนลานเขย่าขวัญสั่นประสาท กลายเป็นคนขี้ระแวง จับสังเกตนิมิตลางเล็กๆน้อยๆ แล้วตีความว่าผีบอกใบ้อะไรไปหมด ลมเย็นๆพัดมาเฮือกเดียวก็สะดุ้ง นึกว่าผีมาลูบแขน ในอีกทางบางคนถูกวิบากออกแบบ ให้เป็นคนสองโลก เห็นข้ามภพภูมิอยู่เรื่อยๆ ซึ่งเห็นอย่างนี้ก็มีสองประเภท ประเภทแรก ไม่ได้มีดีอะไรเกินมนุษย์ปกติ แต่มีเหตุปัจจัยให้เหล่าวิญญาณสบช่องในการปรากฏร่างให้เห็น เพื่อจุดประสงค์บางอย่าง เช่น ขอส่วนบุญ หรือง่ายๆ แค่อยากให้เห็นว่ามีตัวตนอยู่ตรงนั้น กับประเภทที่สอง มีดีเกินมนุษย์ คือจิตรู้ได้เกินประสาทตา แม้วิญญาณไม่อยากให้เห็นก็สามารถเห็นได้ดังใจนึกอยู่ดี ประเภทนี้แหละที่จะทราบว่าวิญญาณเป็นอนันต์ เทียบได้กับมด ปลวกแมลงหรือเหล่าสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ทั้งหลาย แมลงส่วนใหญ่อ่อนแอไร้พิษสงอย่างไร ภูตผีส่วนใหญ่ก็ปวกเปียกไร้พิษสงอย่างนั้น แต่แมลงบางตัวแข็งแรงพ่นพิษได้ ภูตผีส่วนน้อยก็บ้าพลังอยากพ่นพิษเช่นนั้น สำหรับคนธรรมดาที่เห็นแวบๆแบบไม่รู้เหนือรู้ใต้หรือไม่เคยเห็นเลย แต่ขอกลัวขนหัวลุกไว้ก่อน ก็สามารถพิจารณาเพื่อลดอาการเขย่าขวัญสั่นประสาทได้ โดยการเทียบเคียงกับสิ่งมีชีวิตที่พบเห็นได้ด้วยตาเปล่าเช่นหมาแมว ทำไมเราเจอแมวแล้วเราไม่กลัว คำตอบคือ เพราะสายตาเราบอกอยู่ว่า แมวน่ารัก แมวเป็นมิตรกับคน ไม่รู้จักกันก็อาจเข้ามาอ้อนได้ ต่างจากผี ที่เราไม่รู้เลยว่าจะน่ารักหรือน่าชังอย่างไร อยากขอส่วนบุญหรืออยากหักคอคนเล่นอย่างที่เห็นในหนัง และตอนยังไม่รู้แน่ชัดว่ายังไงแน่ นั่นแหละที่จิตจะหลอกเราแทนผี มองผีในแง่ร้ายไว้ก่อน กลัวไว้ก่อนว่าเราจะถูกผีทำร้าย ทำไมเราเจอแมวแล้วรู้สึกดี เพราะแมวฉลาดพอที่จะรู้คุณคน และแสดงออกด้วยการเข้ามาคลอเคลียให้รู้สึกว่ามันรักเราได้ เราให้อาหารแมวเมื่อไหร่ ถ้ามันหิวมันก็กินให้เห็นตอนนั้น ไม่ต้องมีพิธีรีตอง ต่างจากผีที่ว่ากันว่าต้องทำบุญอุทิศ บ้างก็แนะให้จุดธูปกี่ดอกกี่ดอก ซึ่งก็ไม่รู้เลยว่าทำพิธีครบถ้วนอุทิศแล้วจะไปถึงหรือเปล่า จะมีผีมากินน้ำกินข้าวของเราตอนไหน และแม้หากบุญจะไปถึงเขา เขาจะตอบแทนด้วยการให้หวยหรือติดใจขอใหม่ด้วยการปรากฏตัวให้กลัวเกรง ก่อกวนเราไปเรื่อย ไม่มีที่สิ้นสุดหรือไม่ เรามองไม่เห็นสักอย่าง มีแต่ต้องทำใจให้เชื่อท่าเดียว ทำไมเจอแมวแล้วรู้สึกเป็นปกติ เพราะเราเห็นมันด้วยตาเปล่าปกติไม่ต้องออกแรงใดๆมากกว่าเล็งตามอง ต่างจากผีที่พยากรณ์ไม่ได้ว่าจะเห็นเมื่อไหร่ ต้องใช้จิตแบบไหนไปเล็ง ถึงจะเห็นวันดีคืนดี ไม่นึกว่าจะเห็นก็เห็น แต่ตอนอยากเห็นดันไม่เห็นเสียอย่างนั้น พอเปรียบเทียบทบทวน แบบคิดเป็นข้อๆได้อย่างนี้ ผลลัพธ์ทางใจที่เกิดขึ้นคือทำให้คุณย้อนกลับมารู้ตัวจริงจังในบัดนี้ว่าที่ผ่านมาคุณกลัวอะไรกันแน่ ระหว่างผีที่น่ากลัวจริงๆกับความคิดปรุงแต่งในหัว ที่น่ากลัวกว่าผีตัวจริง ขอขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปของเราจนจบนะครับ สำหรับตอนวิธีเอาชนะความกลัวผีโดยดังปริน ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ก่อนที่จากกันไปอยากให้เพื่อนๆคอมเมนต์แชร์ว่าอยากให้เรานำเสนอบทความเกี่ยวกับอะไร เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาว Wisdom Variety ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ